ข้อเสียของรถไฟฟ้านะครับ คอมแอร์ แอร์จะเป็นจุดสำคัญที่สุด <coughs> ถ้าคอมแอร์น็อกเมื่อไหร่ ขี้เหล็กของคอมแอร์เข้าไปในรูนี่คือรูทางเดินของน้ำยาคอมแอร์นะครับที่มาควบคุมอุณหภูมิ แบตเตอรี่ถ้าตันมาเมื่อไหร่ ก็คือแบตคุณพังอ่ะ ถ้าตันมาแบตคุณพังทีนี้ ทางศูนย์เขาจะรับประกันหรือเปล่าเพราะว่าแบตพังเขาไม่ได้พังเพราะอายุงานเขาอาจจะพูดว่าพังเพราะ คุณไม่ดูแลแอร์ นี่คือปัญหาต้องตกลงกับบริษัทดีๆว่า เขารับประกันถ้าคอมแอร์พังเขารับประกันด้วยหรือเปล่าแบตเตอรี่ คอมแอร์พังมาแบตเตอรี่ตันรูน้ำยาหล่อ มาควบคุมอุณหภูมิแบตพังเจ๊งเลย ถ้าบริษัทไม่รับประกันแบตนะครับ ทีนี้ ซื้อแบตทั้งลูกก็เท่ากับซื้อรถทั้งคัน ก็ คิดดูดีก่อนถ้าจะ ซื้อ BYD กับตัวเทสลานะครับที่น้ำยาแอร์มาเลี้ยงมีอยู่2รุ่น นอกนั้นก็ใช้น้ำมาหล่อเลี้ยง ตัดสินใจก่อนตัดสินใจคิดดีๆก่อน ปรึกษาเจ้าของรถ ดีๆนะครับ ฝากไว้ให้คิดครับสวัสดีครับ